เฮ้ย โอ้ยโอ้ย แม่งล่างสองละ อุ้ยเกือบ ระวังตัวดำอย่างเดียวอ่ะ ไปก่อน กับดักแม่งก็อุ้ย นึกว่าจะไม่โดนนะเนี่ยตรงนั้น มันดำแล้วโอ้ย มันซูบมันซูบมันซูบ โดดไปให้โดนจริง ระวังมันตัวดำอ่ะ ซูบ เบนกัน เฮ้ยระวังระวัง โอ้เด้งกลับ เอ้า ไปก่อนไปก่อนไม่มั่นใจ เฮ้ยอยู่ดีก็ชนะว่ะ เฮ้ยงงจริงไอ้นี่งงจริง เอ้ยยังไม่ชนะหรอ โอ้ตกใจ อะไรอ่ะ อุ้ยอยู่ดีก็ชนะซะงั้น